สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชม ฟาร์มแพะของสิรวิชญ์ฟาร์มนะคะ มาอัปเดตฟาร์มแพะสิรวิชญ์ฟาร์มให้ชมนะคะ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปชม อีกคอกหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น พ่อเลือดร้อยแม่เลือดสูง เป็นแม่พันธุ์เลือดสูงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ รีวิวคอกแพะสิรวิชญ์ฟาร์มนะคะ ตอนนี้ปรับปรุง คอกแพะใหม่นะคะ ทำให้ดูโล่งโปร่งนะคะ แล้วก็ อากาศถ่ายเทดีมากเลยค่ะ เพราะว่ารอบๆเดิมใช้ไม้ระแนงตีนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เป็นเหล็กหมดแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะดูโปร่งโล่งนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เลือดสูงนะคะ ส่วนลูกก็บางส่วนก็
ต้อง
จำหน่ายไปมั่งแล้วนะคะ
หลบให้หน่อย
อันนี้เป็นกำลังท้องอยู่เลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แม่พันธุ์แพะของที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตัวอ้วนสวยสมบูรณ์ค่ะ
พ่อ
สมบูรณ์ดีทุกตัวเลย ใครสนใจก็โทรมาจับจองลูกแพะได้นะคะ ถ้าเกิด ออกคอก ถัดไปนะคะ ก็จะมีท้องหลายตัวเหมือนกัน ตั้งท้องอยู่หลายตัวเหมือนกัน มาดูด้านล่างกันบ้างนะคะนี่ค่ะ นี่อันนี้ ลูกแพะนะคะ เอ้ยตัวเล็ก โอ้โห น่ารักจังเลยตัวโอ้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 
และนี่ก็มีอีก
โอ้โห
ไข่ของเจ้ามก
โอ้โห น่ารัก น่ารัก
มีไข่นี่เจ้ามก
อันนี้ก็ นี่ ลูกแพะสวยๆค่ะ
อันนี้หมดแล้วทำไปหมดแล้ว ก็รอเหลือออก เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวเล็ก
นี่แม่ของ กินจับได้ไม่ดู เอ้า แต่ว่ามีที่ดม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอีกคอกหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเลือดร้อยนะคะ ส่วนคอกนี้จะเป็น เลือดร้อยนะคะ
นั้น มีเลือดออกนี่เลือดร้อย ปีนเข้าได้
อันนี้กว้างขวางมากเลยค่ะ สะอาด ดู ปลอดโปร่งมากนะคะ
ปิดพัดลม
นูน พ่อพันธุ์2ตัวนะคะ ให้ดูใกล้ๆ
เป็นพี่น้องกันอะ
มีพ่อพันธุ์อยู่ที่คอกนี้2ตัวนะคะ แล้วก็มีแม่พันธุ์4ตัวนะคะ เป็น เลือดร้อยค่ะ พ่อนอกแม่ในนะคะ จากปียรัตน์ฟาร์ม แล้วก็ ของชินภัทรฟาร์มนะคะ
น้องพลอยเอาเอง ก็ตั้ง ไม่ได้
สวย ทุกตัว นี่บรรยากาศโดยรอบของฟาร์มนะคะ มีติดพัดลมให้ด้วย เพราะว่าอากาศ ร้อนนะคะ แต่ว่าจริงๆคอกแพะที่ทำใหม่นี่ ก็ปลอดโปร่งดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ แล้วก็ด้านนู้นก็เป็นพ่อพันธุ์เหมือนกันค่ะ คอกนี้จะมีพ่อพันธุ์2ตัวนะคะ
นุ่มไม่มีแดด
ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ